คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมตัวละครที่มีการ EX ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวอย่างฟิเซอร์นะครับผมนี่เลยนะครับ อยู่นี่นะครับ Lord Alien Dark เนี่ยครับผมระดับ Ultimate เนาะตัวนี้จะเป็นตัววางแอร์เนี่ยครับผมธาตุมืดตีเวทนะครับ stat ก็เป็น SS แล้วก็ Triple S หมดเลยนะครับผม damage เริ่มต้นเนี่ย600,000ระยะ 45 แล้วก็ cooldown เนี่ย3วินะครับจะเป็น buff อวตารนะครับในการรีวิวครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill tree กันหน่อยนะครับผม skill tree ก็นี่สายคิเนี่ยครับผมที่เขาเลือกไว้เนาะส่วน blessing เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ นี่ออร่าดำๆแบบนี้แล้วก็กอดอก นะครับอ่ะทีนี้วิธีการหานะครับผมวิธีการหาเนี่ยมันน่าจะอยู่ในตู้ 3 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าวิธีการ EX เนี่ยก็เหมือนเดิมครับไป raid นะครับ <laughs> เนี่ยครับมา raid เนี่ยครับผม raid จะอยู่ของนี่ Infernal Boot เนี่ยครับผมนี่เลยนะครับก็สามารถไปหากันได้ ก็ ID นี้เนี่ยผมเป็น ID ของ Just Look เนี่ยผมขอบคุณ Just Look มากเลยนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวเนี่ยผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเนี่ยผมว่าจิ้งเหลนตัวนี้ไม่ใช่ <laughs> จะเก่งกว่าเดิมขนาดไหนเนี่ยผมโอ้เสียชื่อฟิเซอร์หมดเนี่ยปะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมค่าวางของ ฟรีเซอร์เนาะจะมีค่าวางอยู่ที่ 1,000 นะครับเป็นตัววางแอร์นะครับผมเดี๋ยววางตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็การโจมตีเป็นประมาณนี้นะครับ ปล่อยพลังเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคลื่นออกไปนี่ครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของ Passive เขานะครับผม Passive 10 ปีของการฝึกฝนนะครับผม 10 year of training เนี่ยแต่ในมังงะนี่เขาโหดจริงนะอ่ะทุกๆ wave ที่ผ่านไปนะครับผมจะเพิ่ม damage นะครับ 10%นะครับผมสูงสุดที่ 100%เท่ากับว่า 10 wave นะครับผมถึงจะตันเนาะแล้วก็เพิ่มระยะ 5%นะครับสูงสุดที่ 50%นะครับก็ 10 wave เหมือนกันนะครับเมื่อ buff ใด buff หนึ่งนะครับตันนะครับผมจะได้ในส่วนของ Hermhead แบบถาวรนะครับจะมี buff Hermhead เพิ่มขึ้นมาเนาะอ่ะอันนี้คือ passive ของเขานะครับผมอ่ะทีนี้ passive มีแค่นี้ <laughs> มีอันเดียวเหรอ <laughs> อ่ะ damage นะครับเริ่มต้นก็ประมาณนี้เนี่ยผมนี่เลยเราก็อัพไปนะครับ นี่มีการเปลี่ยน skill ไหมมีการเปลี่ยน skill นี้ครับผมขั้นนี้เนาะจะเป็น Saw of Doom เนี่ยครับนี่ก็ Circle E เหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเป็นการปล่อย skill แดงๆอย่างนี้ออกไปนะครับผม นี่เลยก็อัพไปเลยครับนี่แล้วก็เปลี่ยน skill ครับผม Armageddon เนี่ยครับผม Supernova เนี่ยครับขั้นนี้เนาะก็เป็น Circle E ที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยครับใหญ่แบบใหญ่เลยเนี่ยครับเอ้ยอัพไม่ได้ฮะเอ้ย เดี๋ยวรอเงินสักแป๊บหนึ่งแล้วผมถือว่าผ่าน wave ไปด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว buff เขาจะตันละเนี่ยผมนี่อัพไปเลยอัพได้แล้วครับ damage ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ188 ล้านเนี่ยครับผมแล้วมี passive อะไรเพิ่มไหมไม่มีฮะ จริงดิโอ้ในมังงะอย่างโกง ตอนนี้ก็ ใกล้ตันแล้วนะครับผมตอนนี้เพิ่มมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย50%แล้วเหรอโอ้เหลืออีกครึ่งหนึ่งฮะก็ตีไปก่อนนะครับผมตัวของ ฟิสเซอร์นะครับผมถ้าผมดูแบบดูเลยนะตอนนี้นะครับผม damage โดยรวมเนี่ยเขา ผมว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้ <laughs> มันมีตัวที่ดีกว่านี้มันเป็นตัวที่แบบ ไม่น่า มา ไม่น่าไป EX ไม่น่าทำสักเท่าไหร่เลยเนี่ย ถึงผมคิดว่าถ้าเป็น buff กิจก็ไม่ควรหาอยู่ดีไหม เดี๋ยวผมรอดูตอนที่มัน 100%นะแต่คือ buff อวตารเนี่ยมันก็ดูได้หลายๆอย่างอ่ะมันเป็นแบบประกอบการตัดสินใจที่จะทำได้หลายๆอย่างว่าควรหากิจไหมนะครับก็ดูแล้วผมมองว่ามันไม่ควรหายังไงก็ไม่รู้นะระยะเขาดีอยู่นะระยะเนี่ยต้อง125เลยนะครับ damage ตอนนี้ครับตันแล้วนะครับผมในส่วนของ passive เนี่ย passive ก็เนี่ย 100%แล้วนะครับระยะ 50%นะครับ damage เนี่ยอยู่ที่268ล้านครับวงการโจมตีเนี่ย125เนาะ cooldown 4วินะครับผมอัตรา critical อะไรก็ตามนี้นะครับอ่ะในส่วนของ Hermhead เนี่ยผมมี damage อยู่ที่ 140%นะครับหมายความว่ามันจะทำ damage อยู่ประมาณ300ล้านนะครับผมประมาณนะหมายความว่าตัวนี้300ล้านใช่ไหมอันนี้268ล้านก็จะตีอยู่ประมาณ700ล้านนะครับผม 700M เนาะก็ ผมว่าถ้าจะเล่นธาตุมืดแล้วก็ตีดีๆแบบนี้ผมว่าเล่นแอตตาดีกว่าเนี่ย <laughs> เนี่ยวางแอตตาเล่นแอตตาจบเลยนะครับเนี่ยจบแล้ว เล่นแอตตาง่ายกว่านะครับ <laughs> แอตตาดีกว่าเยอะแล้วผมคือแล้วมันเป็นตัวตีแอร์ที่แบบว่าบางด่านเนี่ยการวางแอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็ ผมยังมองว่ามัน <laughs> ยังไม่ใช่อ่ะ <laughs> ยังไม่ได้อ่ะ EX มาก็ ทำไมมันดูเฉยๆวะ มันถ้าเทียบกับดราก้อนบอลตัวอื่นที่เรารีวิวกันไปเนี่ยไอตัวเนี้ยน่า จะธรรมดาสุดที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผมรู้สึก นะครับโบลี่ดูดีกว่าเยอะเลย <laughs> อ่ะก็จะประมาณนี้ในส่วนของฟรีเซอร์นะครับผมที่มีการ EX มานะครับโอ้โหแบบว่ารีวิวแบบจบไวไปไวนะครับผมอ่ะก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนี่ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับผม